และด้านหลังเรานี่เองครับเป็นพิกัดถ่ายรูปที่ใครมาเขาแหลมหญ้าเนาะนี่เป็น อาคารเขาเรียกอะไรเป็นเหมือนหอคอยสีขาวเนาะอยู่ริมทะเลกะเพราปลาหมึกไข่เนาะนี่จานนี้คือ80นี่ตัวนี้เลย มา สด ใครที่มาระยองแนะนำเลยว่าคือไม่ควรพลาดย่านนี้เนาะก็จะเป็นเหมือน feel บ้านเรือนเก่าๆแล้วก็มีคาเฟ่อะไรเงี้ยเดี๋ยวเราไปดูกัน
ระยองมีแบบนี้ด้วย ทริปนี้ผมจะพาทุกคนไปนอนวิลล่าเปิดใหม่สุดมินิมอลริมทะเล ไปดูดอกไม้เมืองหนาวหาชมได้ยาก ไปเดินเล่นย่านเมืองเก่าของระยอง แวะเช็คอินร้านขึ้นชื่อและคาเฟ่สุดชิค และไปดูพระอาทิตย์ตกกับพิกัดที่สวยที่สุด บอกเลยว่าทริปนี้จะทำให้ทุกคนอยากไปเที่ยวระยองมากขึ้น ตามไปดูกันว่าระยองทริปนี้จะมีที่ไหนน่าเที่ยวตามกันบ้าง
มาเช็คอินคาเฟ่กันเนาะคือตอนนี้เราอยู่กันที่เพื่อนสวนฟาร์มเนาะก็ไป search เจอใน Google มาเนาะก็คือเป็นคาเฟ่สไตล์สวนสวนเป็นคาเฟ่สไตล์สวนสวนเนาะมีแบบเป็นบ้านไม้ที่นั่งใต้ร่มไม้แล้วก็มีให้ชมสวนเนาะเข้ามาก็คือมีมุมถ่ายรูปบ้านไม้สไตล์มูจิอะไรเงี้ยเนาะนี่ก็เมนูที่สั่งไปอันนี้คือจะเป็นอเมริกาโน่ส้มแล้วก็ที่นี่เขาทำสวนเมลอนเนาะก็จะมีนี่เมนูเมลอนปั่นนมสดเนาะก็ดูหน้าตาคือแบบน่ากินมากมาลองชิมกันมา ชิมกาแฟก่อนแล้วกัน กาแฟส้ม เจ้มจน ตื่นเลย เดี๋ยวขอชิมไอ้ตัวนี้ก่อนนะนี่ โอ้ยตัวเมลอนนี่คือแบบ กินแล้วแบบร้อนๆมานี่คือสดชื่นมากเลยก็ใครมาระยองก็มาลองชิมกันได้ก็เดี๋ยวเรานั่งจิบกาแฟสักพักแล้วเดี๋ยวเราไปเดินชมสวนกันมีให้ชมสวนถ่ายรูปดอกไม้ ใครชอบถ่ายรูปนี่คือมาที่นี่คือมีมุมถ่ายรูปเพียบ และตรงนี้นะครับก็เป็นโซนเยี่ยมชมฟาร์มเนาะก็ตรงนี้คือจะมีแบบสวนจัดไว้แล้วก็มาถ่ายรูปกันได้เนาะนี่เฮ้ยตรงนี้คือดอกไม้เยอะมากนี่คือดอกอะไรก็ไม่รู้แบบสวยมาก คือแบบดอกอะไรก็ไม่รู้สวยมาก เหมือนดอกเข็มเลย อ๋อด้านในก็คือมีแบบโซนต้นไม้โซนถ่ายรูปส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ นี่เลยก็คือเป็นโซนถ่ายรูปสาวๆน่าจะชอบเนาะก็ใครที่มาคาเฟ่ก็มาถ่ายรูปเล่นกันได้เนาะ นี่เพียบเลย สวยมาก มาถึงอีกหนึ่งพิกัดถ่ายรูปเนาะเจอศาลเจ้าด้านหลังเรานี่ศาลเจ้าคืออยู่ตรงนี้นี่ตรงศาลเจ้าก็คือเดินถัดมาหน่อยก็จะเป็น ตรงนี้คือจะเป็นเหมือนสตรีทอาร์ตเนาะเป็นภาพวาดริมผนังบ้านก็คือเป็นอีกหนึ่งมุมถ่ายรูปที่แบบ น่ามาถ่ายนะมาเดินเล่นถ่ายรูปได้เลย ภาพก็คือสไตล์แบบ แนว วิถีชีวิตของคนที่ระยองเนาะก็เป็นอีกหนึ่งพิกัดที่ใครมาระยองก็มาเดินเล่นย่านเมืองเก่าถ่ายรูปได้เนาะก็เดี๋ยวเราไปเดินดู ชมตามบรรยากาศ ตลอดเส้นทางดูว่าจะมีอะไรน่าแวะไหมเห็นว่าเขาบอกมีคาเฟ่หลายคาเฟ่เลยที่น่าแวะเดี๋ยวไปดูกันไป ก็อันนี้คือจะเป็นโซนด้านในของแกลเลอรี่เนาะนี่ก็จะมีการจัดแสดงโชว์งานต่างๆมีทั้งแบบเป็นงานวาดงาน handmade แล้วก็งานผ้าย้อมสีต่างๆแต่ที่ชอบนี่ คอนเซปต์ของภาพเซตนี้เนาะสวยมากเรื่องราวเกี่ยวกับ จังหวัดหรือเรื่องราวเกี่ยวกับอาหารทะเลเนาะแล้วอยู่ในหม้อไฟเลยเนาะมีเรืออยู่ในหม้อไฟด้วยแล้วอีกอันหนึ่งสองอันนี้คืออันนี้น่าจะเป็นแบบเกี่ยวกับภาพภาคเหนือเนาะก็จะมีเหมือนแบบขันโตกแล้วด้านในภาพก็จะเป็น ภูเขาทุ่งนาเนาะนี่อันนี้ก็จะเป็นชาม อันนี้ก็คือเป็นของรีไซเคิลเนาะทำเป็นตุ๊กตาน่ารักมากเป็นโมเดลก็มีหลายหลายรูปแบบเป็นทุ่นที่ลอยมาในทะเลใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นทุ่นที่ลอยมาจากทะเลครับ
อ๋อ มันก็มาทำเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นตุ๊กตาโมเดล
ใช่ ใช่เป็นตุ๊กตาโมเดลหรือไม่ก็
ของเล่นตั้งโชว์อะไรเงี้ย
แล้วแต่งานดีไซน์ว่าบางอย่างเขาจะจินตนาการว่าเป็นรูปอะไรนะครับหรือบางทีก็เป็น
อ๋อ
mobile เห็นไหมที่เป็นพวกเนี้ยครับ
ก็คือเป็นเอาขยะมาทำมันคือสวยมากนะ
ใช่ครับ
มีโปสการ์ดด้วยอันนี้คือโปสการ์ดเมืองเก่าเนาะภาพวาดสีน้ำ โอ้ราคาดีมากแล้วก็ มีงาน มีงานวาด ภาพวาดสีต่างๆ มีหุ่นยนต์ไม้ นี่เป็นงานรีไซเคิลหมดเลย มากินของดีของระยองเนาะนี่คือก๋วยเตี๋ยวหมูเรียงเนาะนี่ก็เป็นร้านที่ย่านเมืองเก่าเนาะนี่เส้นแบบเป็นเส้นหมี่เหลืองแบนๆเนาะนี่ชิมกัน ก็ร้านก็เป็นร้านวินเทจน่านั่งเนาะชื่อว่าร้านอะไรสะพานไม้ ตรงนี้คือจะเป็นย่านเมืองเก่าแถวถนนยมจินดาเนาะก็มีมุมให้ถ่ายรูปมีทั้งคาเฟ่แกลเลอรี่ของกินเนาะก็ลองมาเดินกันได้ใครมา ระยองเนาะนี่ชิมบะหมี่หมูเรียงแห้งกัน ดีเส้นนุ่มมากเลยรสชาติดีแต่ใครชอบเผ็ดๆก็ปรุงได้อีก ดี และตอนนี้นะครับเราก็เดินมาเรื่อยๆเนาะครับระหว่างทางก็จะมีแบบตึกราบ้านช่องเก่าแล้วก็มีคาเฟ่เนาะอย่างคาเฟ่นี่คือแบบสวยมากน่าแวะมาก ก็ คาเฟ่ที่นี่ก็คือจะเป็นเหมือนลักษณะเป็นบ้านเก่าเนาะมุมถ่ายรูปมีแต่งของวินเทจเนาะครับน่ามาถ่ายรูปมากๆเลยเนาะก็ใครที่มาระยองแนะนำเลยว่าคือไม่ควรพลาดย่านนี้เนาะก็จะเป็นเหมือน feel บ้านเรือนเก่าๆแล้วก็มีคาเฟ่อะไรเงี้ยเดี๋ยวเราไปดูกันเดินไปเรื่อยๆบรรยากาศคือดีนะแนะนำให้มาช่วงเย็นหรือช่วงเช้าน่าจะโอเค
Hello, Ramona. I can't shake the simplest feeling beyond the ghost. We stand on the opposite shore.
และตอนนี้นะครับเราก็มาถึงนี่เลยพิกัดในโปสการ์ดเนาะอันนี้คือเป็นร้านคาเฟ่หลานเอกเนาะนี่เลยก็ร้านก็คือเป็นตึกเก่าเนาะก็คือมีความสวยงามแล้วก็อยู่ตรงมุมพอดีแล้วถ่ายมุมนี้คือแบบสวยมากๆก็มีความเป็นวินเทจเนาะตามในโปสการ์ดเลยคือของจริงคือแบบสวยมากเนาะใครสายกาแฟก็มาย่านเมืองเก่าก็มาแวะกันได้เนาะนี่ แล้วเมนูที่เราสั่งไปก็มาแล้วเนาะนี่กาแฟอีกแล้วครับท่านกาแฟส้มเนาะก็แพ็กเกจดูน่ารักนะ ก็เข้าธีมกับตึกเก่าแล้วก็ที่นี่คือนอกจากกาแฟแล้วก็จะมีแบบพวกของหวานที่สั่งไปก็คือจะเป็นพุดดิ้งถั่วแดงนะนี่ใส่ถ้วยมาแบบดูแบบวินเทจวินเทจนะดูแบบเข้ากับธีมตึก อันนี้ <laughs> โชว์โปสการ์ดอีกครั้งอันนี้คือเราซื้อมาจากแกลเลอรี่ศิลปะเนาะ35 บาท ก็มาตามรอยโปสการ์ดกันได้เนาะชิมกาแฟ มา เข้มข้นอีกแล้วอันนี้ก็เป็นกาแฟส้มสดชื่นเลยเดินมาร้อนๆลองชิมนี่ดีกว่า พุดดิ้งถั่วแดงเนาะ มัน feel เหมือนสังขยาเหมือนกันนะ ข้างในเป็นพุดดิ้งชาเขียวแล้วก็ราดด้วยถั่วแดงรสชาติดีนะ ยังไม่น่าเชื่อเข้ากันเฉยๆเลยแอบเหมือนแบบกินที่ญี่ปุ่นเหมือนกันนะ feel แบบกินถั่วแดงแล้วก็กินถั่วแดงแล้วก็มีชาเขียวเนาะ ด้านบนของคาเฟ่เนาะก็เป็นเหมือน ที่จัดนิทรรศการเนาะงานศิลปะต่างๆก็ช่วงนี้ก็คือจะเป็นงานประมาณนี้เนาะ ก็จะมีภาพถ่าย ของชุมชนแล้วก็งานศิลปะต่างๆตรงนี้ก็คือจะเป็นงานเกี่ยวกับดีไซน์เกี่ยวกับน่าจะเป็น ของขยะจากทะเลเนาะที่เราไปมานี่ก็จะมีนี่ก็จะเป็นแพ็กเกจจิ้งก็คือเป็นงานศิลปะที่เอาเศษขยะมาทำเป็นเหมือน
รูปภาพหรือผลงานศิลปะเนาะนี่โซนต่างๆเนาะ มีงานปั้นด้วยเนี่ยตรงนี้เป็นงานปั้นอันนี้คือจะเป็นภาพบ้านเรือนของคนที่โซนเมืองเก่าเนี่ยเนาะนี่จัดแบบนี้ก็คือสวยมากๆเนาะนอกจากจะเป็น ตึกเก่าที่เป็นคาเฟ่แล้วเนาะก็คือยังมีโซนที่เป็นงานจัดแสดงงานศิลปะก็คือใครชอบงานศิลปะชอบของวินเทจงานตึกเก่าๆเนาะคือมาที่นี่ก็คือครบอยากให้มาระยองคือมานั่งชิลมาจิบกาแฟกันได้เนาะ และตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาที่พักของเราแล้วเนาะนี่เลย เป็นวิลล่าอยู่ติดทะเลเลยคือบรรยากาศดีมาก ก็เป็นอีกหนึ่งวิลล่าในระยองเนาะที่ใครมาพักระยองต้องมาพักเนาะคือแบบบอกเลยว่าบรรยากาศดีบ้านพักสวยเนาะนี่ ตรงนี้คือจะเป็นโซนนั่ง outdoor ชิลๆเนาะก็มองเห็นวิวทะเลท้องฟ้ากันแบบสวยงามมากๆแล้วก็ตรงนี้ก็คือจะเป็น โซนนั่งเล่นเหมือนกันเนาะมีอ่างจากุซซี่แช่ชมวิว ทะเลเนาะนี่ด้านหน้าคือจะเป็น outdoor มองเห็นวิวทะเลแบบนี้เลย นี่โอ้เป็นที่พักที่ location ดีมากๆเลยเนาะนี่เดี๋ยวเราจะไปดูด้านในห้องพักกันเข้ามาข้างในคือแบบกว้างมากนี่ โอ้พอดูจากบ้านพักก็คือสามารถมองเห็นวิวได้เลยนอนดูวิวทะเลแบบนี้ได้เลยเนาะ นี่คือแบบสวยมากเรามาดูที่โซนแรกกันเนาะโซนแรกที่เราเข้ามาคือจะเป็น โซนห้องครัวนั่งกินข้าวเนาะคือที่นี่คือพักได้ 4-5 คนเลยเข้ามาก็คือจะมีโต๊ะกินข้าวขนาดใหญ่แล้วก็จะมี เคาน์เตอร์ครัวเนาะ มีพวกชากาแฟให้ด้วยนี่ก็เป็นชากาแฟแล้วก็จะมีเครื่องดื่มแล้วก็ เจลลี่ไว้ให้เนาะนี่เครื่องดื่มนี่ แล้วก็พวกเจลลี่ไว้เนาะเหมาะกับครอบครัวหรือเพื่อนที่แบบอยากจะมาเที่ยวทะเลแล้วก็มาทำกับข้าวกินเนาะที่นี่ก็คือมีครัวให้เลย พร้อมมากๆนี่ และแอบเห็นวิวข้างหลังนี่มีต้นไม้ด้วยในบ้านคือมีต้นไม้ด้วยคือตกแต่งได้สวยมากๆเนาะ feel มูจิมูจิด้านนอกก็จะมีนี่ระเบียงต้นไม้ให้เห็นความสดชื่นเนาะมาโซนต่อไปนี่เลยตรงนี้คือจะเป็นโซนนั่งโซฟานั่งดูทีวี Netflix ได้แล้วก็จะมีเตียงใหญ่หนึ่งเตียงเนาะแล้วก็มีเตียงเล็กพร้อมที่เป็นเตียงเสริมสามารถดึงออกมาได้เนาะคือแอร์ที่นี่ก็คือแบบฉ่ำๆเลยใหญ่มากตรงโซนนี้ก็คือจะเป็นโซนที่นอนเนาะก็มองเห็นวิวต้นไม้มีแสงเข้ามาสวยงามถัดไปก็จะเป็นโซนแต่งตัวตรงนี้โซนแต่งตัวก็คือจะมีแบบชุดนอนถ้าเกิดมา4คน5คนก็จะมีชุดนอนให้เนาะนี่ห้องน้ำกันบ้าง นี่ด้านในห้องน้ำคือกว้างอีกแล้วเนาะนี่ก็จะมีอ่างล้างหน้าเนาะแล้วก็จะเป็นอ่างจากุซซี่อีกแล้วแบบนอนแบบยาวเนาะจากุซซี่แบบยาวก็มานอนแช่แบบฟินๆได้มีบัสโฟมให้ด้วยแล้วก็โซนนี้คือจะเป็น ชักโครกเนาะ แล้วก็ตรงนี้คือจะเป็น ที่อาบน้ำเนาะถือว่าเป็นห้องน้ำที่กว้างมากๆเลยเนาะนี่ดูขนาดตัวใหญ่ยังแบบอยู่ได้แบบ สบายๆนี่เป็นอีกหนึ่งที่พักเนาะที่ใครมาเที่ยวระยองเนาะแล้วคืออยากได้บรรยากาศริมทะเลบ้านพักส่วนตัวเหมือน feel เหมือนมาบ้านพักต่างอากาศเนาะก็แนะนำเลยว่าคือต้องมาพักที่นี่เนาะ คือบรรยากาศดีมากมองเห็นวิวทะเลแบบนี้เลย วิวทะเลด้านหน้าเลยนะหลังจากที่เราเก็บของเช็คอินเรียบร้อยแล้วเนาะนี่คือเราก็มากินข้าวเย็นกันตรงนี้คือจะเป็นบริเวณโถงของหน้าบ้านเนาะโซนนี้ก็จะมีทั้งโซนนั่งเล่นแล้วก็มีอ่างจากุซซี่ให้นอนแช่ฟินๆด้วยเนาะนี่ก็คือจะเป็นอาหารซีฟู้ดเนาะก็จะมีทั้งหมึกปูผัดผงกะหรี่แล้วก็อันนี้คือน่าจะเป็นไข่ตุ๋นหม้อไฟทะเลเนาะนี่น่ากินมากๆเลย นี่ ใครที่ชอบทะเลและกำลังหาที่พักติดทะเลใกล้สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเนาะก็แนะนำเลยว่าต้องมาที่นี่
For all in this, I stand alone. Show me where the ending.
มาต่อกับอีกหนึ่งพิกัดเนาะที่ใครมาระยองต้องไม่ควรพลาดอีกแล้วกับอุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าเนาะก็ตรงพิกัดนี้ก็คือจะเป็นริมทะเลเนาะมาดูพระอาทิตย์ตกก็ได้เนาะก็ตรงนี้มีมุมถ่ายรูปให้ถ่ายรูปเพียบเลยก็มาจอดรถในอุทยานแล้วก็เดินลงไปด้านล่างเนาะตรงนี้คือจะมีมุมถ่ายรูปเป็นเหมือนที่นั่งให้หอคอยสีขาวเนาะเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้บรรยากาศคนจะเยอะแค่ไหนครับและด้านหลังเรานี่เองครับเป็นพิกัดถ่ายรูปที่ใครมาเขาแหลมหญ้าเนาะนี่เป็น อาคารเขาเรียกอะไรเป็นเหมือนหอคอยสีขาวเนาะอยู่ริมทะเลนี่ คือตอนนี้คือช่วงเย็นคือบรรยากาศดีมากดู ทะเลคือแบบ สวยมากเนาะนี่ สวยมากข้างหน้าเราคือเกาะเสม็ดเนาะก็ใครมาเขาแหลมหญ้าคือมาถ่ายรูปตรงนี้คือแบบสวยมาก เดี๋ยวเราจะไปเดินตรง เส้นทางศึกษาธรรมชาติเนาะคือโซนนั้นก็คือจะเป็นโซนริมทะเลเดินไปเรื่อยๆไปดู บรรยากาศตอนช่วงเย็นๆว่าจะเป็นยังไงเนาะนี่ไป
และตรงนี้นะครับก็คือเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติเนาะก็จะเป็นทางเลาะริมหาดชายหาดไปเรื่อยๆเนาะเป็นริมเขาด้วย ก็จะมีอย่างจุดนี้ครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นสกายวอล์กเหมือนแบบ เป็นสกายวอล์กเล็กๆเนาะเป็นกระจกสามารถเดินมาชมวิวมุมถ่ายรูปได้เนาะก็จะเห็นเป็นกระจกใสแบบนี้เลย เดินขึ้นมาก็จะเห็นวิว ด้านหน้าเราก็เป็นทะเล แล้วก็ตรงนี้คือจะเป็นเกาะเนาะน่าจะเป็นเกาะเสม็ด บรรยากาศคือดีมาก จุดต่อไปก็จะเป็นนี่เลย ตรงนี้ก็คือยังมีสกายวอล์กด้านหลังมาอยู่เนาะเดี๋ยวเราไปเดินไปดูกันไปเป็นอีกหนึ่งจุดที่เป็นสกายวอล์กด้านล่างคือเป็นกระจกใสเนาะ ก็ มุมนี้ก็คือสวยนะถ่ายรูปได้ มาช่วงเย็นๆก็คือบรรยากาศดีมากๆเนาะ ใครอยากจะมาเที่ยวมาเดินชมวิวเนาะคือแนะนำเป็นช่วงเย็นเนาะบรรยากาศจะดีมากๆพระอาทิตย์ตกแล้วก็อากาศไม่ร้อนเนาะนี่ และในที่สุดเราก็เดินลัดเลาะเส้นทางธรรมชาติมาถึงจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกแล้วเนาะนี่ก็คือตรงเขาแหลมหญ้าเนาะด้านหลังเราก็จะเป็นพระอาทิตย์กำลังตกเลย ก็บรรยากาศดีมากก็คือบรรยากาศด้านบนก็ คนเยอะมากนี่มาดูพระอาทิตย์ตกกันนี่ด้านล่างก็มีมุมให้ถ่ายรูปเนาะเป็นเหมือนริมทะเลด้านล่างเนาะก็วันนี้ก็คือเดี๋ยวเราดูพระอาทิตย์ตกกันแล้วค่อยกลับเนาะนี่บรรยากาศคือแบบดีมาก ก็เป็นอีกหนึ่งพิกัดเนาะใครที่มาระยองเนาะหา ที่เที่ยวแบบชิลๆถ่ายรูปสวยๆแนะนำเลยว่าไม่ควรพลาดอุทยานเขาแหลมหญ้าเนาะนี่ สวยจริง และนี่ก็คืออาหารเช้าของเรานะครับ นี่เลยจัดมาเป็นเซตก็จะมีข้าวต้มหมูเนาะแล้วก็จะเป็นเซต breakfast ก็คือจะมีไข่ลวกแล้วก็ไส้กรอก มีนี่ด้วยติ่มซำขนมจีบไข่เค็ม ก็ใครมาพักที่นี่เนาะก็จะมีเซตอาหารเช้าแบบนี้ให้เลย ก็คือใครอยากนั่งกินตรงบริเวณห้องครัว หรือจะไปนั่งชมวิวด้านนอกก็ได้เนาะคือบรรยากาศด้านนอกเมื่อกี้พาไปดูคือแบบสวยมากๆมากินข้าวกันแล้วเดี๋ยวเราไปออกเที่ยวตามบริเวณนี้เนาะว่ามีที่เที่ยวที่ไหนเป็นบ้างเนาะ มา กินข้าวกันโหดูหมูนี่ ข้าวต้มหมูแบบ หมูชิ้นใหญ่มาก อร่อย และอีกหนึ่งพิกัดที่เที่ยวเนาะที่อยู่ใกล้ๆที่พักที่เรามาพักเนาะในทริปนี้ก็คือนี่เลยเจดีย์กลางน้ำเนาะเป็นเจดีย์รูปทรงระฆังเนาะที่อยู่ตั้งอยู่กลาง ตั้งอยู่บนเกาะกลางน้ำเลยถ้าดูจากด้านบนเนาะอันนี้คือจะเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของชาวประมงสมัยก่อนที่แบบเหมือนแบบว่าขับเรือมาแล้วก็คือมาเห็นเจดีย์แล้วเอ้ยมันถึงระยองแล้วนะอะไรเงี้ยครับประมาณนั้นก็ตรงนี้ก็คือจะมีป่าชายเลนล้อมรอบเนาะก็ช่วงเย็นๆแนะนำว่าให้มาแบบเดินเล่นได้เนาะก็จะมีแบบทางเดินเล่นเดินชมต้นป่าโกงกางชมสัตว์ปูต่างๆเนาะนี่เลย ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเนาะที่ใครมาระยองมาแถวหาดแสงจันทร์แล้วก็ แวะมาไหว้พระมาเที่ยวอะไรกันได้เนาะตรงนี้สวยนะบรรยากาศดีแต่แนะนำว่าเป็นช่วง เย็นๆเนาะถ้าเกิดช่วงแดดนี้ก็คือร้อนเหมือนกันนะช่วงเนี้ย และบริเวณใกล้ๆกันนะครับก็จะมีป่าชายเลนเนาะป่าโกงกางเนาะแล้วก็จะเป็นสะพานไม้ให้เราเดินเล่นถ่ายรูปชมปูชมความสวยงามของต้นไม้ที่อยู่ด้านในเนาะก็คือตรงนี้คือจะเป็นบริเวณใกล้ๆกับเจดีย์กลางน้ำเนาะก็ตรงนี้คือจะเป็นบริเวณเกาะมีน้ำล้อมรอบเลยก็จากที่คุยกับชาวบ้านนี่คือบริเวณนี้คือก่อนหน้านี้มันเคยเป็นแบบมีน้ำเต็มไปหมดแล้วคราวนี้คือเหมือนก็มีการถมด้วยแล้วก็มีดินเกิดขึ้นมาด้วยเนาะก็ทำให้ตรงนี้กลายเป็นเกาะขึ้นมาแล้วก็ตรงเจดีย์ก็จะอยู่บนเกาะพอดีเลยนี่ด้านในของป่าชายเลนก็คือมีความร่มรื่นเนาะเมื่อกี้เห็นปูด้วยคือบรรยากาศดีมากใครที่กำลังมาเที่ยวทะเลแล้วแบบมาโซน หาดแสงจันทร์เนาะก็มาแวะถ่ายรูปเดินเล่นกันได้เนาะนี่เลย แล้วเมื่อกี้เนี่ยแอบเห็นสะพานที่เป็นสะพานทรงรูปร่างแปลกตาคือเป็นสะพานรูปคันยอเนาะเดี๋ยวเราพาไปดูเดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะเป็นแบบไหนไป และด้านหลังเราก็คือสะพานคันยอเนาะก็สามารถขึ้นไปเดินถ่ายรูปได้เนาะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ที่อยู่ในป่าโกงกางนี่เนาะก็มีการดีไซน์ให้เหมือนคันยอเนาะนี่สวยมากๆเลยเป็นสะพานข้ามแม่น้ำเนาะนี่ตรงที่เรายืนอยู่ก็คือจะเป็นทางเดินเลาะแม่น้ำแล้วก็เลาะป่าโกงกางคือนี่บรรยากาศ คือแบบลมเย็นๆดีมาก
For all in this, I stand alone. Show me where the end is.
ครับแล้วตอนนี้คือเราอยู่กับร้านตามสั่งตี๋น้อยริมเลเนาะนี่เมนูที่เราสั่งไปก็คือเป็นกะเพราปลาหมึกไข่เนาะนี่จานนี้คือ80ท็อปปิ้งด้วยตัวหอยเชลล์อีก20ไข่น่าจะประมาณสัก15เนาะ ก็โดยรวมจานนี้คือประมาณ100 110 บาทคือแบบน่ากินมากลองชิมกัน นี่ปลาหมึกไข่ ดู นี่เลย นี่ตัวนี้เลย มา สด ดีขอโทษ ฟินใครชอบซีฟู้ดเนาะแล้วราคาแบบดีมากเป็นกะเพราที่คือถูกต้องมากะเพราซีฟู้ดก็คือเนื้อไข่แบบแน่นๆแล้วก็สดนะคือแบบสดๆจากทะเลเลยก็คือตัวดูยังไข่หมึกเนี่ยคือแบบแน่นๆเลย แล้วแบบสดเด้งก็คือกะเพราอะกะเพราที่ดีเลยนี่ อีกคำหนึ่ง คือใครชอบซีฟู้ดนี่คือต้องชอบ ดี และอีกหนึ่งพิกัดถ่ายรูปที่เราแวะมานะครับนี่เลย Miracle of Natural ระยองเนาะคือตรงนี้คือจะเป็นโดมทิวลิปที่อยู่ในส่วนของปตท.เนาะนี่เลยก็คืออันนี้คือจะมีดอกทิวลิปและดอกไม้นานาชนิดเนาะก็คือโซนนี้คือจะเข้าฟรีนี่ดูด้านหลังเป็นโดมแก้วด้านหลังคือแบบสวยมากๆจะเป็นลักษณะเป็นแบบนี่ดอกทิวลิปแล้วก็อยู่กับโดมแก้วด้านหลังคืออากาศด้านในคือ16 องศาเนาะนี่เราก็จะสามารถเห็นดอกทิวลิปได้แบบใกล้ชิดแบบนี้เลยนี่ ก็สำหรับที่นี่เนาะก็ปิดประมาณ 4 โมงเย็น เนาะก็คือด้านในก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้เลย และสำหรับใครเนาะที่มาพักแถวโซนหาดแสงจันทร์เนาะตอนเย็นไม่รู้จะไปไหนแนะนำเลยว่าแถวโซนหาดแสงจันทร์เนาะริมหาดก็คือบรรยากาศดีมากๆพระอาทิตย์ตกนี่ ด้านหลังเราก็คือสามารถมองเห็นพระอาทิตย์ตกแล้วก็ตามริมหาดก็คือจะมีแบบร้านคาเฟ่ร้านนั่งชิลๆเปิดไฟแบบด้านหลังคือแบบบรรยากาศดีมากเสียดายวันนี้ร้านที่เราจะมาเนาะเป็นร้านกาแฟรถบัสสีเหลืองดันปิด แต่ก็คือไว้โอกาสหน้าเนาะค่อยมาใหม่แต่คือแบบตรงนี้คือบรรยากาศคือดีมากมาเดินชิลถ่ายรูปเนาะนี่ดู รอบๆก็สำหรับที่หาดแสงจันทร์เนี่ยเนาะคือถ้าเกิดใครมาตอนช่วงกลางวันมาถ่ายรูปตรงนี้ก็คือจะมีมุมสวยๆให้ถ่ายรูปอยู่นะแต่คือหาดบริเวณนี้คือจะไม่ได้ให้เล่นลงเล่นเพราะว่าน้ำจะค่อนข้างลึกแล้วก็แรงอะไรเงี้ยตามริมหาดก็จะมีร้านคาเฟ่น่ารักน่ารัก คาเฟ่รถบ้านร้านน่านั่งช่วงเย็นๆเขาก็จะมาเปิดกันให้แบบมานั่งชิลริมทะเลกินอาหารทะเลนั่งจิบเครื่องดื่มเย็นๆเนาะชมพระอาทิตย์ตกอะไรเงี้ยก็ช่วงเย็นๆใครมาพักที่ x3 ocean view เนาะแล้วไม่รู้จะไปไหนก็ออกมาเดินเล่นถ่ายรูปที่ริมหาดได้เลยเพราะว่าที่พักก็ติดกับริมหาดแสงจันทร์เลยเนาะก็คือแบบใกล้มากๆเดินข้ามถนนก็ถึงทะเลเลยนี่ ให้ดูบรรยากาศอีกรอบหนึ่งก็ตอนนี้ก็คือพระอาทิตย์คือตกแล้วนี่ สวยมาก
ระยองเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่น่าเที่ยวมากๆ เรียกว่ามาจังหวัดเดียวเที่ยวครบได้ทุกแบบเลย ยิ่งถ้าใครชอบเที่ยวทะเล ชอบนอนริมทะเลฟังเสียงคลื่น แถมชอบอาหารทะเลสดๆ มาระยองบอกเลยไม่ผิดหวังจริงๆ และนอกจากทะเลแล้ว ยังมีสวนดอกไม้หาชมได้ยาก มีคาเฟ่และมุมถ่ายรูปย่านเมืองเก่า ที่บอกเลยว่าสวยมาก ได้รูปกลับบ้านเพียบแน่นอน ใครอยากเที่ยวแบบทริปนี้ตามรอยกันได้เลยนะครับ และสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องไปคนเดียว หรือจะมาพูดคุยคอมเมนต์กันก็ได้นะครับ ฝากติดตามคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้า